ชีวิตคนเลี้ยงควายจ้าเอา
แหน่ตัวไหนเนอะ
โซนกัน
ครับเดี๋ยว
สิแม่นตัว ชีวิตคนเลี้ยงควายจ้า เรามีความสุขแนวใดเราก็เฮ็ดแนวนั้นล่ะ น้องน้ำว้าน้อยนี่ ว่าแต่เฮามาหา เบิ่งแม่สิเกาให้นอนเบิ่งแม่สิเกาให้นอน นอนดีๆแม่สิเกา คันใส่แม่สิเกา เอ้าโอ้ยไปหมุนดุดๆจังไดบ่แม่นแนวกินแหม ไปมาอ่านแปะปากหมุนแบกไดบ่แม่นแนวกิน บ่แม่นแนวกิน โอ้บ่แม่นแนวกิน นอน ชีวิตคนเลี้ยงควายก็มีความสุขกับ การเลี้ยงควายกับการ ควายน้อยน่าฮักอ้อเสาะเนาะจ้ะ เราเลี้ยงเขาแล้วเราก็ฮักเราก็ฮักคือคนในครอบครัวล่ะ น้ำว้าน้อยนี่เป็นจั่งใดบุ ฮู้จักความกว่าสุโตฮู้เรื่อง อ้อเสาะ อีหล่ามาเว้าสู่แม่ฟังดู เป็นไผมาเกิดก็ว่าน เป็นไผมาเกิดเว้าเว้าสู่กันฟังดู เป็นผู้ใด ถ้าคนนั่น ฮู้จักระบบเวียนว่ายตายเกิดของสรรพสัตว์ทั้งหลายเนาะจ้าถ้าคนเสียกรรมเสียบาปเสียบุญ มันก็คือเด้จ้า มันคือจั่งเขาอั่นฮู้เรื่องไปเบิดคือจั่งเขาเป็นคนกับสัตว์มาเกิดหรือว่าเขาหรือว่าเขาเป็นควายแต่ว่าใช้กรรมมาหลายชาติแล้วเขาสิเปลี่ยนภพเป็นคน เขาก็จะเริ่มฮู้เรื่อง บางครั้งก็อาจจะเป็น หลายภพหลายชาติได้เป็นญาติกัน หรือว่า เคยร่วมกรรมกันร่วมทุกข์ร่วมสุขกันแล้วก็ ในชาตินี้ ทำบุญมาบ่เท่ากันผู้ หนึ่งก็เป็นคนผู้หนึ่งก็เป็นควายแต่ว่าความผูกพันในในลึกๆมันสิมีจ้ะ ดงทองฟาร์มเสียวางสั่น ดงทองฟาร์มก็สิเลี้ยงน้องน้ำว้าเลี้ยงแบบลูกแบบ คนในครอบครัวล่ะจ้ะ ดงทอง เลี้ยงเขาแล้วก็ฮักฮักน้องน้ำว้า ฮักเบิดครอบครัว ฮักเทิงพ่อฮักเทิงอ้าย แล้วก็อ้อซอเป็นหลายเนี่ยฮู้เลี้ยงเบิดเนี่ยฮู้เลี้ยงหลายฮู้เลี้ยงนำคนหลายเฮาเว้าหยังเนี่ยฮู้เลี้ยง บางคนก็สิว่าโอ้ยเลี้ยงไปหยังเลี้ยงแล้วก็ไปขายค่ะ ดงทองฟาร์มก็บ่คิดว่าสิขายลูกขายเต้าไปขายแล้วจ้าเลี้ยงเลี้ยงฮักแบบลูกเนาะจ้า ได้เลี้ยงแล้วก็ผูกพันเขารู้ตนเขา ดงทองฟาร์มเลี้ยงมาได้ สิเข้าสองปีนี่ดงทองฟาร์มก็บ่เคยขายลูกเต้าไปขาดอกจ้า เลี้ยงแล้วผูกพันก็สิเลี้ยงกันไปมีหน่อยกินหน่อยมีหลายกินหลายเนาะจ้า ช่วงนี้หญ้าอืด พอเขากับตะพัดเป็นไข้ เป็นไข้หวัดใหญ่แล้ว บ่คือเก่าบ่แข็งแรงคือเก่าตัดหญ้าบ่ใครไหวก็ได้กินหน่อยลง วานนี่ก็ไปซื้อหัวอาหารมาไว้ถ้าเสริม เสริมให้กินกับเฟียงหญ้าก็กินหน่อยลงเพราะว่าหญ้าหายาก หญ้าปลูกก็บ่พอกินกัน ดงทองฟาร์มก็ไปลงทุนซื้อหญ้าซื้อ ซื้อหัวอาหาร หญ้าข้างบ้านก็ซื้อเพิ่น หัวอาหารก็ซื้อมาให้หกสอบเจ็ดสอบมาปั่นกันกิน ตัวใดแม่ลูกอ่อนก็ซื้อสูตรน้ำนมแพงแน่เนาะจ้าแพงกว่าเขาแน่ ตัวใดบ่แม่นแม่ลูกอ่อนเฮาก็เอาสูตรถูกลง แพงหลายเฮาก็บ่ได้ซื้อ แบบว่าสูตรวิตามินควายมี ควายให้นมนะจ้า ต่างราคากันไปถือว่าแพงก็ต้องได้ซื้อให้เขากินเขาเลี้ยงเขาแล้วเขาก็ฮัก เขากินบ่อิ่มบ่เต็มเขาเห็นเขาอั่น เขาก็รู้โตนเขาก็ต้องหาให้เขากินเนาะจ้า ความฮักความผูกพันอีหลาน้อยเนี่ย หอมแก้มสุดๆอ้ายมาก็หอมสุดๆอสอสอ พอมาเล่นน้ำก็อสอพอดีหลาย เขาเลี้ยงฮักแล้วสิแต่เขาทำใจขายไปขาได้ยังได้เนาะจ้า ถ้าผู้เคยเลี้ยงสิฮู้จักดอกจ้า เลี้ยงแล้วฮักบ่กล้าขายเขาไปขาดอก ถ้ามีคนเมตตาซื้อไปเลี้ยงอีหลีพุ่นล่ะจังค่อยสิกล้าปล่อย ถ้าสิให้ขายไปขาไปแกงหรือสิให้นั่นนี่ บ่ขายดอกจ้าเลี้ยงไว้ตายนำกันพุ่นล่ะจ้า ฮักเขาเลี้ยงแล้วก็รู้ตนเขาเนาะจ้า ดงทองฟาร์มก็ฮักแต่เลี้ยงควายบ่ทันมีความรู้ บ่ทันมีความรู้หยังหลายก็จักสิเอาหยังมาเว้าสู่ พี่น้องฟังเนาะจ้า ดงทองฟาร์มก็อัดคลิป ความน่าฮักของน้ำว้าอัดคลิปความเป็นไปเป็นมาของการเลี้ยงดูควายสิล่ะจ้ามาอัปเดตมาลงให้ ให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้า จังใดกะ ฝากติดตามน้องน้ำว้าแน่จ้าสิอัปเดตน้องน้ำว้าให้เบิ่งไปเรื่อยๆจนเขาใหญ่พุ่นละจ้า จนเขาใหญ่จนเขามีลูกมีเต้าอัปเดตไป ให้เบิ่งไปนำกันเนาะจ้าคลิปนี้ก็ส่ำนี้ละจ้า อัดยาวหลายกะย่านเบิ่งบ่จบเนาะจ้าขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีค่ะน้ำว้าหลับแล้ว